ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามนะครับ แล้วก็เพิ่มวิวให้ช่อง YouTube ของเรากันนะครับ ก็ผมจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า tubebuddy นะครับผมเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากสำหรับคุณผู้ชมคนไหนกำลังศึกษาการทำงาน เอส อี โอ ของ YouTube นะครับ แล้วก็กำลังทำช่องอยู่หรือทำช่องอยู่ณปัจจุบันนะครับ เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามกับเพิ่มยอดวิวขึ้นมานะครับผม การใช้ tubebuddy นะครับในการใช้ทำ เอส อี โอ อ่ะผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มาก แล้วเจ้า tubebuddy ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ คือเหมาะกับคนทำคลิปวิดีโอลง YouTube หรือจะสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ อันนี้ช่วยได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่า tubebuddy มีประโยชน์ยังไงนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ด้านบนนะครับ ผมเป็นมีหนึ่งคลิปนะครับที่ผมแนะนำการติดตั้งไปเนาะนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ วิธีการติดตั้งเอาวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการหา tag แล้วก็วิธีการดู tag ของคลิปวิดีโออื่นนะครับ ว่าเขาใช้ tag อะไรเราก็นำ tag นั้นมาประยุกต์ใช้งานนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาที่หน้าหลังบ้านนะครับ วิดีโอหลังบ้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้าอัปโหลดของวิดีโอของคุณผู้ชมมานะครับเราเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่ tag นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่ tag เป็นหนึ่ง tag ก่อนนะครับ เช่น ผมจะแนะนำนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชมตั้งชื่อเรื่องของคลิปนั้นว่าอะไร เช่นผมวิธีทำซูม สาม ดี นะครับกำลังฮิตใน TikTok นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ Copy วิธีการทำซูม สาม ดี นะครับ ก๊อปทั้งหมดเนี่ยครับ แล้วก็เอามาวางตรง tag นะครับ อ่า พอผมเอามาวางปุ๊บนะครับคราวนี้ครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะมี tag แนะนำให้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี keyword score ให้นะครับ ของทาง tubebuddy นะครับ คือจะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้า tag แนะนำตรงนี้นะครับ recommend tag นะครับ จะขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับ สมัครเป็น โปรไปก่อนนะครับ ก็คือ tubebuddy เป็นตัวโปรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะสมัครเป็นตัวโปรเขาจะให้เราทดลองใช้ก่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมทดลองใช้ประมาณ อ่าเจ็ดวันหรือหนึ่งเดือนเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ทดลองใช้ ก็วิธีการกดเข้าไปทดทดลองใช้นะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับคลิปวิดีโอนะครับมาทิ้งไว้ให้เนาะ อันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหา tag ก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับนี่คือข้อดีนะครับ เราจะมี tag เต็มเลยครับ เราไม่ต้องคิด tag เองนะครับ เขาแนะนำให้นะครับ ก็คือเขาจะวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ว่า tag เนี้ยมีสิทธิ์ที่ จะมีคนเข้าอ่าค้นหาเขามานะครับ ก็ผมก็ใช้ tag ตรงนี้จัดเลยครับ ก็เลือก tag ที่พยายามเลือก tag ที่เป็นในนั้นนะครับ อ่า เป็นสื่อเกี่ยวกับหัวข้อนะครับ เนี่ยครับ คือหัวข้อเราสื่ออะไรนะ ก็หา tag ความหมายใกล้ๆกันนะครับ แล้วไอ้ตรงที่เป็นตัวเลขเนี่ยครับ นี่คือ tag ที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปให้ดูให้นะครับผมว่าดีไม่ดี ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ อืม อ่า เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ tag ที่มีตัวเลขนะครับ นี่ครับ เขาจะวิเคราะห์ให้เลยนะครับ นี่ครับ very good นะครับ ก็คือดีมากนะครับสำหรับ tag นี้นะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็จะเป็นเขาจะเปรียบเทียบนะครับว่าอ่าช่องอื่นนะครับ ที่ใช้ keyword เนี่ยนะครับ มีการค้นหาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่องเรานะครับ แล้วขวามือตรงนี้ก็คือ search นะครับ ที่เขาแนะนำนะครับ ให้เราใส่เข้าไปเนาะ ถ้าคุณผู้ชมมองดูว่าเออ search ตัวนี้น่าน่าใส่เข้าไปใน tag วิดีโอนะครับ ก็ลองติ๊กถูกหนึ่งอันนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ action นะครับ แล้วก็ insert into current video นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ tag นี้ก็จะวิ่งเข้าไปที่วิดีโอ tag ของเราอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ วิ่งมาแล้วนะครับ อันนี้คือการใส่ tag แล้วก็ทาง tubebuddy เขาก็จะวิเคราะห์ tag มาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มให้วิดีโอ tag เรามีคุณภาพมากขึ้น หลังจากนั้นกดบันทึกครับ อ่า โอเคครับ อันนี้คือวิธีการใส่ tag นะครับ แล้วก็เทคอ่าเทคนิคการดู tag ของ tubebuddy นะครับ แนะนำ tag มาให้เรา อ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะไปดู tag ของคลิปวิดีโออื่นนะครับผม คือเอามาเป็นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปก๊อปเขามานะครับ ผมแนะนำให้เอามาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเออทางช่องใหญ่ๆเขาใช้ tag นี้นะ แล้วช่องเราเหมาะกับการใช้ tag อะไรนะครับ tubebuddy สามารถดูได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นช่องนี้นะครับ อันนี้ครับ ช่องรับทำเว็บไซต์นะครับ เป็นตัวอย่างให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหนึ่งเว็บนะครับ อ่าหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวผม stop ก่อน อ่า โอเค หลังจากนั้นขวามือนะครับ เขาจะมาบอกเลยครับ รายงานเลยครับว่าช่องนี้นะครับ มีวิอ่าวิดีโอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีสกอร์คะแนน seo เท่าไหร่นะครับ ถูกใจเท่าไหร่ ความคิดเห็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี creator แนะนำเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมจะให้ดูก็คือมาดู tag วิดีโอครับ ด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้ครับคือ tag ที่เขามาใส่วิดีโอนี้นะครับ เจ้าตัววิดีโอเนี้ย คือเขาเอา tag พวกนี้มาใส่เราก็มาดูนะครับ อ๋อ เขาใช้ tag นี้นะครับ เราก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับวิดีโอของเราได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือข้อดีนะครับสำหรับการใช้เจ้า tubebuddy นะครับผม ก็ถ้าต้องการ tag นะครับ ก็คัดลอกไปเลยนะครับ หรือแสดงอันดับค้นหาตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้คือดีนะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะนะครับ กดคัดลอกก็ได้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มไปที่รายการ tag นะครับ ถ้าเราต้องการเนาะ อ่า โอเคครับผม อันนี้ก็คือวิธีการเช็ค tag แล้วก็วิธีการใส่ tag แนะนำของ tubebuddy นะครับ คือดีมากครับผมลอง test แล้วนะครับ แล้วผลตอบรับนะครับ คือ ยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วการใส่ tag มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ จึงทำให้ เอส อี โอ ของคลิปวิดีโอผมนะครับ ขึ้นไปติดหน้าหนึ่ง นะครับ หลายคลิปนะครับ โดยใช้ tubebuddy นะครับผม โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาแนะนำนะครับ การใช้งาน tubebuddy กันนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ การใช้งาน tubebuddy นะครับ ผมคลิก ลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็คลิกเข้าไปสมัครนะครับ ถ้าสมัครยังไม่เป็นนะครับ ผมมีคลิปวิดีโอแรกนะครับ สอนวิธีการสมัครเข้าไปเนาะ แล้วก็ติดตั้งเจ้า tubebuddy แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็คือการแนะนำการใส่ tag แล้วก็การดู tag ของคลิปวิดีโอของ ช่องอื่นนะครับ เพื่อมาประยุกต์ใช้กับช่องเรานะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนจะทำ YouTube เป็น อาชีพนะครับ หรือโปรโมทสินค้าหรือเพิ่งเข้ามาทำนะครับ แนะนำเครื่องมือทำตัว เอส อี โอ ด้วยการใช้ tubebuddy นะครับ ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ ลิงก์ใต้ข้างล่างนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเห็นคลิปว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ